กล้าที่จะไปกล้าที่จะเป็น
ไป
กล้าที่จะฟิ
กล้าที่จะฟิน
น สวัสดีครับ ผมประยูนครับ
สวัสดีครับผมเบลครับ
ครับผมนะวันนี้พบกันอีกแล้วครับผมกับช่องพรประเสริฐ Channel ครับ
ซึ่งวันนี้เรามาพร้อมกับรถสีใหม่รุ่นใหม่นะครับที่จะตอบโจทย์หรือว่าเอาใจท่านผู้ชมทางบ้านที่กำลังดูนะครับในส่วนของรถจักรยานยนต์ที่เป็นไซส์รถครอบครัว
ครับผมก็คือ New Yamaha Finn เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซี ครับผม อยู่ตรงนี้นะครับ มีทั้งหมดทั้งตัวล้อซี่ลวดนะฮะดัมเบรกสตาร์ทมือแล้วก็ตัวในส่วนของล้อดิสเบรกนะครับล้อซี่ลวดสตาร์ทมือ
ครับ
แล้วก็ตัวที่เป็นตัวล้อแม็ก
ครับผม
นะครับล้อแม็กสตาร์ทมือ แล้วก็รุ่นท็อปเป็นตัว ยู บี เอส ครับผมนะฮะ
อ่าซึ่งวันนี้เราจะพาให้ดูในจุดเด่นของแต่ละจุดว่า Yamaha Finn ตัวใหม่สีใหม่ของเราเนี่ยมีจุดเด่นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาตามกันเลยครับผม
ครับผมนะฮะว่ามีจุดไหนบ้างครับ เดี๋ยวเชิญชมเลยครับ ในส่วนของ Yamaha Finn นะครับ ฟินกว่าก็โดนกว่า Yamaha Finn ใหม่ กล้าที่จะฟินนะครับ มาดูจุดเด่นในแต่ละจุดกันเลยครับว่ามีรุ่นจุดไหนบ้างครับผมนะฮะเริ่มจากจุดแรกเลยครับผมน้องเบลครับ
ครับผมตัวนี้นะครับก็จะบ่งบอกความเป็นตัวของตัวฟินได้มากขึ้นเศรษฐีใหม่นะครับและก็มีสติ๊กเกอร์กราฟิกตัวใหม่ด้วยนะครับตัวนี้ซึ่งเป็น เครื่องยนต์หนึ่งร้อยสิบห้าซีซีขับขี่ง่ายนะครับไม่จุกจิกประหยัดน้ำมันสูงถึง เก้าสิบหกจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรกันเลยทีเดียวตัวนี้เขาก็ผ่านการพิสูจน์แล้วก็ทดสอบจากห้องของ Yamaha และก็ทดสอบจากสื่อมวลชนมาแล้วนะครับและก็ที่สำคัญนะครับจะมีจุดเด่นที่แยกย่อยออกมาอีกในแต่ละจุดในแต่ละโฉมนะครับที่เขามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกันมานะครับสำหรับมาเริ่มกันที่จุดแรกกันเลยนะครับสำหรับตัวไฟหน้าสุดล้ำนะครับตัวนี้ก็จะเป็นชุดไฟหน้าสุดโมเดลนะครับไฟหน้าที่เป็นไฟไฮโดรเจนสว่างจัดชัดเจนมีความโฉบเฉี่ยวกลมกลืนกับชุด fairing ได้อย่างลงตัวครับพี่ยุนครับ
ครับผมนะฮะในจุดต่อมานะครับในส่วนของตัวไฟท้าย นะครับตัวไฟท้ายนะนิดนึงนะครับก็คือเป็นไฟท้ายที่ดีไซน์ให้หรูสะดุดตา ครับดีไซน์เข้ากับบอดี้ช่วงท้ายสว่างจัดชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับในส่วนของไฟท้ายนี้ก็จะทำรูปทรงดีไซน์ให้กับช่วงท้ายของตัวรถ Yamaha Finn เลยครับผมนะ
อ่ามาจอกันที่จุดต่อมานะครับ จะเป็นแผงหน้าปัดสุดหรูนี่นะครับ ตัวนี้เขาก็ออกแบบใหม่นะครับ ซึ่งมีสีสันที่มองดูแล้วทันสมัยมองดูแล้วชัดเจนสบายตาฟังก์ชันการทำงานที่ครบครันครบวงจรไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวที่บอกในจุดน้ำมันนะครับ แล้วก็ม่านวัดความเร็วนะครับ ไฟต่ำไฟสูงไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาอันนี้บอกชัดเจนเขาออกแบบฟังก์ชันตัวใหม่มาเลยครับพี่ยูนตัวนี้ครับ
ครับผมแล้วก็จุดต่อมานะครับเป็นระบบกุญแจมัลติฟังก์ชันนะครับก็คือเป็นจุดเดียวนะครับไม่ว่าจะล็อกคอนะครับหรือเปิดเบาะหรือว่าเติมน้ำมันก็คือใช้ในจุดเดียวเลยนะครับวันนี้สะดวกสบายมากขึ้นกับการใช้งานของผู้ขับขี่นะครับผมตรงนี้โอ้โหนะฮะ ก็สะดวกมากยิ่งขึ้นเลยครับสำหรับกุญแจมัลติฟังก์ชันครับผม
นี่นะครับมาพร้อมกับความสะดวกจุดต่อมานะครับ จะเห็นได้ว่าฝั่งด้านซ้ายนะครับเขาจะมีที่เก็บของอเนกประสงค์ตัวนี้สามารถเก็บกระเป๋าเงินนะครับ เก็บโทรศัพท์หรือว่า กระบอกน้ำสัมภาระต่างๆ สามารถทำได้ด้วยนะครับ เพิ่มความสุขสบายกับการขับขี่ Yamaha Finn ตัวนี้ไปได้กันอีกครับ
ครับผมนะจุดต่อมาครับก็คือที่เก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่นะครับผมขนาด เก้าจุดเจ็ด ลิตร ใส่หมวกกันน็อกได้ครึ่งใบได้สบายเลยครับสำหรับผู้ใช้งานนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นกล่องเก็บของใต้เบาะครับผมเป็นไงกันบ้างครับได้เห็นแต่ละจุดเนาะน้องเบลครับ
ครับผมครับพี่ยุน
ก็มีจุดเด่นแล้วก็การใช้งานที่สะดวกสบายมากขึ้น
ครับ
กับ Yamaha Finn นะครับเป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซี เป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือทางไทย Yamaha Motor จำกัดนี้
ครับ
กล้ารับประกันถึง ห้า ปี ไม่จำกัดระยะทางเลยครับผมนี่ก็คือใช้งานแบบคุ้มเลย
ครับ
นะครับด้วยความประหยัดน้ำมันอยู่ที่ เก้าสิบหกจุดหนึ่งหก กิโลเมตรต่อลิตร
ครับผม
นะครับผ่านการทดสอบจากมาตรฐานนะจากสื่อมวลชนนะครับผมตรงนี้แล้วก็ ที่เพิ่มความสะดวกสบายมาให้กับผู้ใช้รถครับน้องเบล
ครับผม
ก็คือ Yamaha Finn นี้นะครับ มีรุ่นให้เลือกหลากหลายรุ่นเลย
ครับผม
นะครับเริ่มจากตัวในส่วนของจุดแรกนะครับรุ่นแรกครับผมก็คือตัวที่เป็น Yamaha Finn รุ่นล้อซี่ลวดดัมเบรกแต่ว่ามีสตาร์ทมือนะครับเดี๋ยวมาดูจุดเด่นของตัว Yamaha Finn ดัมเบรกนะล้อซี่ลวดสตาร์ทมือว่า มีความคุ้มค่ายังไงครับผมเดี๋ยวเชิญดูเลยครับนี่ครับก็คือตัวใหม่ล่าสุดที่ทาง Yamaha Finn ได้ ผลิตออกมานะครับก็คือเป็นรุ่น ล้อซี่ลวดดัมเบรกหน้านะครับแต่ว่าเพิ่มความพิเศษขึ้นมาก็คือมีสตาร์ทมือ ให้ผู้ขับขี่ได้ใช้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้นะซึ่งไม่ค่อยมี ได้ผลิตมานะฮะแต่ว่ารุ่นนี้จะเพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็ที่สำคัญคุ้มและก็ประหยัดด้วยครับน้องเบล
ครับ ครับผมพี่ยูนครับ
นะครับเพราะว่าเป็นรุ่นดัมเบรกล้อซี่ลวดนะครับผมเนี่ยแต่เพิ่มสตาร์ทมือเข้ามาให้
อืม
ราคาย่อมเยาวมากครับสำหรับรุ่นนี้อยู่ที่ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาท
โอ้โหครับผม
อ่าแต่ได้การใช้งานมีสตาร์ทมือเข้ามาช่วย
อือหือ
โอ้โหนะฮะถ้าพูดถึงในเรื่องของความประหยัดความคุ้มค่าตัวนี้รุ่นนี้ก็น่าแนะนำเลยนะครับผมสำหรับ
ครับ
Yamaha Finn นะดัมเบรกล้อซี่ลวดสตาร์ทมือครับผมมีด้วยกันอยู่หนึ่งสีนะครับก็คือเป็นโทนสีแดงครับผมมาครับ
ครับผม อ่า
ส่วนรุ่นต่อมาครับน้องเบลคือรุ่นอะไรครับ
อ่ารุ่นต่อมานะครับจะเป็นรุ่นอ่าดิสเบรกนะครับล้อซี่ลวดเหมือนกันแต่เป็นรุ่นดิสเบรกสตาร์ทมือนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นอ่ารุ่นที่มีระบบเบรกนะครับที่เป็นจานดิสเบรกนะครับดิสเบรกหน้าเนาะนะครับก็จะเพิ่มในความปลอดภัยนะครับจะเพิ่มในระบบเบรกที่มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นแม่นยำมากยิ่งขึ้นในการเบรกนะครับซึ่งฤดูฝนแบบนี้นะครับการใช้ระบบดิสเบรกเข้ามาเพิ่มด้วยนะครับก็จะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากยิ่งขึ้นนะครับพร้อมกับระบบสตาร์ทมือนะครับในส่วนของ Yamaha Finn เนี่ยเขาจะเน้นในความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือจะมีระบบสตาร์ทมือเป็นต้นมาเลยนะครับพี่ยูนครับ
ก็คือรุ่นนี้ก็คือเป็นรุ่นที่สองนะครับขยับขึ้นมาจากตัวที่เป็นดัมเบรกสตาร์ทมือ
ครับผม
นะครับตัวนี้ก็จะมีดิสเบรกเพิ่มเข้ามานะฮะเน้นในเรื่องของความปลอดภัยมากขึ้น
ครับผม
นะครับการใช้งานที่มีมีความเร็วแล้วก็การใช้เบรกก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับมีด้วยกันทั้งหมดอยู่กี่สีครับน้องเบลนะรุ่นนี้มีอยู่ทั้งหมดสามสี
ครับพี่ยูนครับ ครับผมพี่ยูนครับ
นะครับผมนะฮะนี่คือส่วนของสีแดง
ครับ
นะครับผมสีน้ำเงิน
ครับผม
แล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็นสีดำนะครับผม
ต่อมานะครับก็เป็นรุ่นของล้อแม็กตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นรองท็อปนะครับซึ่งจะมีล้อแม็กนะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มความโดดเด่นความโฉบเฉี่ยวขึ้นมานะครับก็จะมีแม็กห้าก้านนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นแม็กนะที่เพิ่มความทนทานด้วยดีไซน์รูปแบบใหม่นะครับมีความปราดเปรียวนะครับมีดิสเบรกเข้ามานะครับแล้วก็จะมีตัวสตาร์ทมือด้วยซึ่งตัวล้อแม็กในรุ่นของล้อแม็กตัวนี้เราก็นำมาให้ครบทั้งสามสีที่เรานำมาแนะนำวันนี้ก็จะมีครบทั้งสามสีไม่ว่าจะเป็นตัวสี
ครับผม นะครับ
ดำแดงครับพี่ยูนตัวสีน้ำเงิน
ดำแดงครับผมสีเทาน้ำเงิน
เทาน้ำเงินแล้วก็จะเป็น
ตัวสีแดง
แดงดำ
นะครับผม
นั่นเองเท่านั้นยังไม่พอนะครับยังมีรุ่นพิเศษสุดขึ้นมาด้วยนะครับสำหรับ Yamaha Finn ก็จะมีรุ่นอ่าตัวอันนี้ไปถึงตัวท็อปแล้วนะครับพี่ยูน
ใช่ครับก็คือรุ่นนี้เลยครับผมนะที่อยู่ตรงด้านหน้านี้นะครับผมก็คือเป็นรุ่นเบรก
อ่า ครับ
ยู บี เอส นะครับผม Unified Brake System นะครับเป็นการใช้เบรกที่เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นก็คือเราใช้เพียงกดเบรกหลังนะครับหรือว่ากดเบรกเท้าเนี่ยนะครับจะมีการ ทำให้เบรกหน้ามีการทำงานด้วยนะครับก็จะเพิ่มความปลอดภัยด้วยก็คือสมมตินะครับเรากดที่เบรกหลังนะครับสังเกตว่า มือเบรกด้านหน้านี้ก็จะมีการทำงานด้วยอันนี้ก็จะทำให้ผู้ขับขี่มีความปลอดภัยและการใช้เบรกนี้ เพิ่มประสิทธิภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นครับน้องเบล
ครับผม
นะครับผมตรงนี้นะฮะก็คือสีที่เห็นนี้ก็คือเป็นสีเทาแดง
ครับผม
นะครับโอ้โหเนี่ยครับ
ซึ่งนะครับจะ
นอกจากรูปโฉมของตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นดัมเบรก
ครับ
สตาร์ทมือล้อซี่ลวดนะครับดิสเบรกสตาร์ทมือล้อซี่ลวดแล้วก็ตัวล้อแม็กที่เป็นดิสเบรกหน้าสตาร์ทมือและรุ่นท็อปที่เป็น
ครับ
ยู บี เอส นี่
ครับ
สังเกตว่ารอบคันนะครับการดีไซน์ของตัวรถนี่จะทำให้มีความที่ดูหรูหราทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับสังเกตเฉดสีแต่ละคันเนี่ยดูครับนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องพาดูเลยนะครับผมตรงนี้ก็คือเน้นเน้นสติ๊กเกอร์
ครับผม
น้อยลง
ครับผม
นะครับผมแต่ว่าดูดู ดีไซน์ด้วย เข้ากับตัวรถก็คือตัวเบาะนะครับผมเบาะให้เข้ากับตัว สีพลาสติกนะครับจะ สังเกตว่าถ้าเป็นตัวล้อแม็กเนี่ยจะตัดด้วยเบาะที่เป็นสีดำก็คาดแดง นะครับก็จะทำให้ดูความพรีเมียมหรูหรามากยิ่งขึ้นด้วยนะครับสำหรับรถครอบครัวสี่จังหวะเป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยสิบห้าซีซีของ
อ่า นะครับ
Yamaha Finn ครับน้องเบล
ครับผม
อืม
นะครับ สีเบาะตัวนี้เขาก็จะเพิ่มขึ้นมาให้ด้วยนะครับ อย่างอาทิเช่น อย่างสีดำแดงเขาก็จะตัดเบาะด้วยแดงดำอย่างสีแดงดำเขาก็จะตัดเบาะด้วยดำแดงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับผม
ก็จะเพิ่มความสวยงามนะครับ เพิ่มสิ่งที่มันหรูหรามากยิ่งขึ้นนะสำหรับในคลาสของรถครอบครัวก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องดีนะครับของ Yamaha ที่นำสิ่ง ใหม่ๆนะครับ แล้วก็นำเทคโนโลยีตัวใหม่ ซึ่งจะมีทั้งการใช้งานที่ครบวงจร เพิ่มความสะดวกสบาย และประหยัดน้ำมันพร้อมกับการรับประกัน
ห้า
เครื่องยนต์ถึงห้า
ห้าปีนะครับ
ปีไม่จำกัดระยะ
นี่คือสิ่งที่พิเศษสุดจริงๆที่ทาง
ครับ
Yamaha Finn มอบให้นะครับผมนะก็ท่านไหนที่ชอบในรถครอบครัว
ครับผม ครับ
เน้นการใช้งานที่คุ้ม
ครับผม
ประหยัดทนทาน
ครับ
นะครับและก็การรับประกันที่อุ่นใจยาวนานถึงห้าปีไม่จำกัดระยะทางนะครับ
ครับ
มี Yamaha Finn ให้เลือกทั้งสี่รุ่นเลยในสำหรับปัจจุบัน
ครับผม
นะครับผมตรงนี้นะก็สามารถทักทายเข้ามาสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมนะตรงนี้นะครับผมโอเค
ซึ่ง
ครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับ Yamaha Finn ที่เรามีอยู่ในแต่ละรุ่นแต่ละสีตอนนี้ก็ถือได้ว่ามีครบทุกรุ่นทุกสี ถ้าท่านไหนที่ดูในคลิปวิดีโอในช่องพรประเสริฐ Channel ของเราในวันนี้แล้ว
ครับ
อยากจะเข้ามาสัมผัสตัวจริงก็สามารถเรียนเชิญได้ที่พรประเสริฐทุกสาขาใกล้บ้านท่านได้เลยครับผม
ครับผมซึ่งนะในส่วนของ Yamaha นะโชว์รูม Yamaha เรามีครอบคลุมทั้งหกจังหวัดเลยครับน้องเบล
ครับ
ก็คือมุกดาหาร
ครับ
นครพนมร้อยเอ็ดยโสธรกาฬสินธุ์และก็อำนาจเจริญ
ครับผม
นะครับผมมีโชว์รูมครบนะเป็น Yamaha Shop Yamaha Square รวมกันสิบสามแห่งเลย
โอ้โห พร้อมที่จะให้ความอุ่นใจปลอดภัยในทุกการขับขี่ในการเข้าบริการในทุกรอบเลย
ครับผมนอกจากนั้นนะยังมีโชว์รูมเป็นพรประเสริฐอยู่ที่
อ่า
หกสิบหกสาขา
ครับ
ในหกจังหวัดนี้ครับผม
ครับผม
นะครับถ้าท่านไหนสนใจก็สามารถ เข้ามาสอบถามได้ ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกนี้จะติดต่อสอบถามทางช่องทางไหนครับน้องเบลครับ
ครับก็จะมีทางช่องทางอ่า Facebook นะครับหรือ ไลน์ Official ของบริษัทก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้
ครับผม
อ่านะครับก็สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับในช่วงการแนะนำรถคลาสรถครอบครัวอย่าง New Yamaha Finn หนึ่งร้อยสิบห้า
ฟิน
ซี ซี นั่นเอง
ครับ
นะครับสำหรับสุดท้ายนี้หากท่านไหนดูเข้ามาในคลิปวิดีโอของช่องพรประเสริฐของเราแล้วนะครับอยากจะเข้ามาแชร์ประสบการณ์อยากจะเข้ามาคอมเมนต์หรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดก็สามารถเรียนเชิญได้ที่ใต้ล่างคลิปของเราได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนได้ง่ายๆเพียงกดไลค์นะฮะกดแชร์กด
ไลค์ กดแชร์
Subscribe นะครับกดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆและคลิปใหม่ๆที่เรานำมาเสนอในแต่ละรอบ
ครับผมนะโอเค
อ่าสำหรับวันนี้ผมกับพี่ยูนนะต้องขอตัวแล้วนะพี่เนาะ
ครับ ครับ ครับผมโอเคครับสวัสดีครับ
ครับ ครับเดี๋ยวเราลากันก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ กล้าที่จะไปกล้าที่จะเป็น
กล้าจะเป็นกล้าที่จะเป็น
กล้าที่จะฟิ น